สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะลองหยิบยกประเด็นเรื่องของปืน Blank Gun เอามาพูดคุยกันนะครับในวันนี้ ปืน Blank Gun เนี่ยเท่าที่ผมรู้จักมานะครับก็เป็นปืนที่ถือว่าเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืน หรือว่าเป็นปืนที่ใช้สำหรับในการแสดงหนัง หรือเอาไว้สำหรับปล่อยตัวนักกีฬาถือว่าในการครอบครองเนี่ยครอบครองได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตใดๆนั่นคือเมื่อก่อนนะครับที่ผมเนี่ยรู้จักปืน Blank Gun เคยมีโอกาสได้ยิงนะครับอยู่ประมาณสักครั้งสองครั้งเหมือนกับปืนจริงเลยนะเรียกว่ามิติการทำงานกลไกเนี่ยเหมือนปืนจริงนะครับเพียงแต่ว่าในการยิงกระสุนออกไปเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งหัวกระสุนออกไปได้ แต่ถ้าเผื่อว่ายิงระยะใกล้ๆเนี่ยก็สร้างความอันตรายเนี่ยระดับหนึ่ง นะก็ถือว่าระดับหนึ่งนะครับเรื่องของเรื่องในการทำคลิปนี้เกิดจากประมาณสักช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินข่าวนะครับในการบุกเข้าไปตรวจค้นตรวจยึดอาวุธปืนเป็นปืน Blank Gun เนี่ยจำนวน 2,000 กระบอกและเป็นปืนอัดลมแรงดันสูงเนี่ยประมาณสัก100 กว่ากระบอกในส่วนของปืนอัดลมแรงดันสูงเนี่ยผมไม่ค่อยสงสัยนะครับเพราะว่าถ้าเทียบตามพรบอาวุธปืนเนี่ยก็ถือว่าสามารถที่จะส่งหัวกระสุนเนี่ยเข้าไปทำร้ายนะถึงแก่ชีวิตของผู้ที่ถูกยิงเนี่ยสามารถกระทำได้ตรงนี้ก็ยกไปนะครับถือว่าโอเคเคลียร์แต่ว่าปืน Blank Gun เนี่ยอันเนี้ยทำให้ผมเนี่ยสับสนมากๆนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยในปัจจุบันถ้าเราจะครอบครองปืน Blank Gun เนี่ยจะต้องขออนุญาตเหมือนกับปืนจริงทุกประการเนี่ยหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่สร้างผลกระทบนะครับในหลายๆส่วนเช่นร้านจำหน่ายสิ่งเทียมอาวุธปืนที่มีใบอนุญาตป.5 อันเนี้ยกระทบแน่นอนนะครับในเรื่องของยอดขาย 2 คือผู้ที่มี Blank Gun ครอบครองอยู่แล้วตั้งแต่อดีตจะทำอย่างไรเราจะต้องเอา Blank Gun ทั้งหมดเนี่ยไปขออนุญาตใหม่ไหมหรืออย่างไรนะครับนี่คือส่วนที่2ส่วนที่3ก็คือในส่วนของคนที่อยากจะครอบครองณปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นตัวผมนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมเพิ่งจะโทรศัพท์ไปที่อำเภอ นะว่าอยากจะซื้อปืน Blank Gun สักกระบอกเนี่ยจะต้องทำอย่างไรอันนี้คือส่วนที่3นะครับและส่วนสุดท้ายที่จะมาวิเคราะห์กันก็คือว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจึงมีแนวคิดที่อยากจะควบคุมปืนบีบีกันนะตรงเนี้ยต้องมาพูดคุยกันนะครับให้ชัดเจน เริ่มต้นนะครับผมนำอาวุธปืนออกมาเนี่ยหลายกระบอกนะปะปนกันหมดนะครับทั้งปืนบีบีกันทั้งปืนจริงแต่ Blank Gun เนี่ยผมยังไม่มีไว้ในครอบครองนะครับแต่ว่าจะลองนำปืนบีบีกันเนี่ยมาสาธิตนะครับเป็นตัวอย่างและในส่วนของปืนจริงผมทำการตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะทีนี้เข้าสู่ประเด็นในส่วนที่1ก็คือส่วนของร้านที่จำหน่าย Blank Gun จะทำอย่างไรนะครับผมว่ามีมากกว่า 1,000 รายมากกว่า 1,000 รายนะครับที่มีอยู่ทั่วประเทศร้านจำหน่ายปืนบีบีกันร้านจำหน่ายสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับหรือต่างๆที่ไม่เข้าข่ายพรบอาวุธปืนนะนั่นคือเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้ตำรวจพูดชัดเจนนะครับว่าปืน Blank Gun เนี่ยเทียบเท่ากับอาวุธปืนจริงนะครับหมายถึงว่าอาวุธปืนจริงทำอะไรได้นะอย่างเช่นนะครับ Sig Sauer P320 FP นะครับ เก็บปืนนะครับ สามารถยิงทำให้เกิดเสียงดัง แล้วก็ทำร้ายนะครับถึงแก่ความตายได้นะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็มีการสาธิตในเรื่องของการยิงไอ้เจ้า blank gun เนี่ยเข้าไปที่ผลแตงโม เข้าไปที่ก้อนเนื้อนะครับ ปรากฏว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็รุนแรงนะครับ จนกระทั่งอาจจะใช้คำว่าอาจจะถึงแก่ความตายได้นะลองมองที่ประเด็นนี้ดู ผมว่าค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็มีความละเอียดอ่อนมาก เนื่องจากว่าผมยังไม่เคยได้ยินนะครับว่ามีการนำปืน blank gun ที่ยังไม่มีการดัดแปลงสภาพเนี่ยเอาไปทำร้ายกันจนกระทั่งถึงแก่ความตาย อันนี้คือปืน blank gun โดยที่ยังไม่มีการดัดแปลงสภาพนะครับ blank gun จริงๆนะแต่ยกเว้นกรณีที่นำปืน blank gun ไปดัดแปลงสภาพให้ยิงกระสุนจริงได้ อันนี้เป็นข้อยกเว้นนะครับ ผมกำลังพูดถึงตัว blank gun จริง ๆ ที่ไม่มีการดัดแปลงสภาพ ตรงนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ยินข่าวในเรื่องของการใช้ blank gun ในการไปทำร้ายจนกระทั่งถึงแก่ความตายนะครับ หรือถ้าเผื่อเพื่อนสมาชิกมีข่าวตรงนี้ก็อาจจะแจ้งเข้ามาให้ผมทราบนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าทั่วๆไปเนี่ยยังไม่เคยเห็น นอกจากว่าปืน blank gun นั้น มีการดัดแปลงสภาพให้กระสุนจริงได้ อันนี้โอเค ไม่เถียงนะครับ อันนี้คือส่วนที่ 1 ที่ตำรวจบอกว่ามันอันตรายเทียบเท่ากับปืนจริง นะ ปืนจริงทำอะไรได้ blank gun ก็สามารถทำอย่างนั้นได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างมีความละเอียดอ่อนนะครับ แล้วทีนี้ปัญหามันเลยเกิดขึ้นว่า ร้านที่มีการจำหน่ายปืน blank gun เนี่ยจะทำอย่างไร จะปรับตัวอย่างไรนะ อันนี้เป็นการสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นนะครับในวงกว้าง ผมว่าค่อนข้างที่จะมีวงกว้างมาก นะก็ลองมาดูนะครับ <laughs> ว่าร้านปืนเนี่ยจะทำอย่างไร เพราะว่าปกติร้านปืนทั่วๆไปเนี่ยจะขออนุญาตทางอำเภอนะครับ เพื่อที่จะมีใบป.5 ใบป.5 คืออะไรป.5 คือใบอนุญาตให้ทำประกอบซ่อมแซม หรือจำหน่ายอาวุธปืน หรือเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้า ก็คือร้านปืนนะครับที่เป็นร้านบีบีกันทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีขออนุญาตป.5 นะทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นว่าอ้าวนอกจากป.5 เนี่ยร้านปืนจะต้องขออนุญาตใบอะไรเพิ่มเติมอีก เพื่อที่จะจำหน่ายปืนจริงได้ อันนี้คือปัญหาของร้านปืนแล้วเท่าที่ผมทราบมานะครับแบบคร่าวๆเนี่ยทราบว่าร้านปืนทั่วๆไปเนี่ยจะต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือใบอนุญาตป.2 ป.2 คืออะไรนะครับป.2 คือใบอนุญาตให้สั่งหรือนำเข้าซึ่งอาวุธปืน อันนี้อาจจะต้องขออนุญาตเพิ่มเติมหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะครับ ไม่รู้ได้ นะ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางร้านปืนนะครับ ว่าจะต้องศึกษาเพิ่มเติมในประเด็นนี้ว่าจะปรับตัวอย่างไร ผมว่า blank gun มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ต่ำกว่าแสนกระบอกคร่าวๆนะครับ อันนี้กะประมาณดูไม่น่าจะต่ำกว่าแสนกระบอกนะเพราะว่าเจ้านี้เจ้าเดียวเนี่ย 2,000 แล้วลองคูณนะครับ หลักพันเข้าไปพันเจ้า นะไม่ต่ำกว่าแสนกระบอกแน่นอนจะทำอย่างไรกับปืนเหล่านั้นนะนี่คือปัญหาที่1นะครับก้อนแรกเลยปัญหาของร้านจำหน่ายอาวุธปืนบีบีกันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนจะต้องทำอย่างไร นะครับ ประเด็นต่อมานะครับประเด็นที่2ก็คือคนที่มีปืน Blank Gun ครอบครองอยู่แล้วตั้งแต่อดีตนะครับอาจจะสักประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยสะสมมาเรื่อยๆ มีอยู่ที่ตัวเนี่ยประมาณสัก 40-50 กระบอกปืนเหล่านั้นเนี่ยจะทำอย่างไร จะถูกตีว่าเป็นปืนที่ผิดกฎหมายทั้งหมดหรือไม่ ลองคิดดูนะครับถ้าปืนทั้งหมดเนี่ยเป็นปืนผิดกฎหมาย30กระบอกเนี่ยโอ้โห โทษในเรื่องของการครอบครองปืนโดยที่ไม่รับอนุญาตเนี่ย10 ปี นะอย่างต่ำๆเนี่ย10 ปีนะครับ30กระบอกเนี่ยก็คูณเข้าไปผมว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะน่าปวดหัว ต้องบอกว่าน่าปวดหัวเลยแหละสำหรับคนที่ครอบครองนะครับทีนี้ความเครียดทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมากองอยู่ที่ผู้ที่มีปืน Blank Gun ไว้ในครอบครองอยู่แล้วจะทำอย่างไรกับปืนเหล่านั้นจะทำลายทิ้งก็เสียดายนะครับกระบอกหนึ่งเนี่ยต่ำๆเนี่ยประมาณ 6,000 บาท ขั้นต่ำเลย 6,000 ถึง 10,000 ต้นนะปืน Blank Gun นะครับจะทำลายไปเนี่ยโอ้โหมันก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเรานะครับจะทำลายทิ้งไปก็น่าเสียดาย นะตรงนี้ก็สร้างปัญหาให้กับคนที่ครอบครองปืน Blank Gun อยู่แล้วจำนวนหนึ่งนะจะทำอย่างไรนะครับต่อมาประเด็นที่3นะครับก็คือคนที่อยากจะครอบครองปืน Blank Gun นะเวลานี้ปัจจุบันเนี่ยยกตัวอย่างผมเองนะครับล่าสุดเนี่ยผมโทรศัพท์ไปที่อำเภอท้องที่ที่ผมอยู่นะครับสอบถามกับเจ้าหน้าที่อำเภอว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างถ้าอยากจะมีปืน Blank Gun สักกระบอกหนึ่ง ทางอำเภอก็บอกว่าปกติ Blank Gun เนี่ยเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนไม่ใช่อาวุธปืน นั่นคือความเข้าใจของทางอำเภอนะครับก็ยังคงเป็นเช่นนี้อยู่ นะแล้วทางอำเภอก็แจ้งนะครับบอกว่าปกติเนี่ยไอ้เจ้าปืน Blank Gun หรือปืนบีบีกันเนี่ยมันก็ไม่มีเลขกทนะเลขกทก็คือเลขที่ลงนะครับเป็นเฉพาะเจาะจงในปืนกระบอกนั้นๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็จะมีกทอยู่นะครับ ทุกกระบอกนะตัวนี้ก็จะมีนะครับเช่นกัน เลขกทก็คือเลขที่เฉพาะเจาะจงลงไปนะครับของปืนกระบอกนั้นๆ ในปืน Blank Gun ไม่มี นะไม่มีเลขกทนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่น่าที่จะต้องขออนุญาตเหมือนกับปืนจริง ผมก็เลยแจ้งไปกับเจ้าหน้าที่ว่าได้ยินข่าวเนี่ยประมาณสัก 2-3 วันมีการบุกจับปืน Blank Gun แล้วก็ตีว่า Blank Gun เนี่ยเทียบเท่ากับอาวุธปืนจริงเลย ทางอำเภอก็ ต้องบอกว่างงนะต้องบอกว่างงนะครับก็เลยบอกให้ผมเนี่ยลองขออนุญาตออกมาก่อน ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยผมต้องขออนุญาตจริงไหมทางอำเภอบอกว่าให้ลองขอมาก่อนแต่เขายังไม่เคยเลยถ้าเผื่อว่าผมขออนุญาตซื้อปืน Blank Gun เนี่ยอาจจะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยนะฮะที่มีการขออนุญาตเพื่อที่จะซื้อปืน Blank Gun นะ ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นในวงกว้างนะครับวงกว้างมากๆ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าซื้อปืน blank gun แล้วก็จะต้องมีการตอกเลขกทเหมือนกับปืนจริงถ้าวันนี้สมมตินะครับผมเนี่ยยื่นเอกสารไปเหมือนกับปืนจริงทุกประการเลยก็คือสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนหนังสือรับรองความประพฤติรายได้เงินเดือนนะครับเรื่องของการอบรมต่างยื่นไปเสร็จปุ๊บผมก็คิดว่าอำเภอเนี่ยน่าจะงงนะ ว่าคืออะไรแล้วปืน blank gun ทำไมต้องขออนุญาตขนาดนี้ นะ ถ้าเผื่อว่าเป็นปืนอัดลมเนี่ยยังโอเคนะครับยังพอเข้าใจนะครับเบอร์1เบอร์2เนี่ยต้องขออนุญาตเหมือนกับปืนจริงเนื่องจากว่าปืนอัดลมแรงดันสูงเนี่ยสามารถที่จะส่งหัวกระสุนไปทำอันตรายต่อผู้ที่ถูกยิงถึงแก่ความตายได้อันนี้โอเคผมไม่สงสัยนะครับในการขออนุญาตแต่ปืน blank gun เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วละเอียดอ่อนมากนะครับในการที่จะใช้ปืน blank gun เนี่ยเพื่อเอาไปทำร้ายจนถึงแก่ความตายยังไม่เคยเห็น นะครับยังไม่เคยเห็นกัน เพราะฉะนั้นประเด็นของคนที่กำลังจะซื้อ blank gun เนี่ยก็คิดหนักนะก็คิดหนักนะครับว่าอ้าวแล้วตกลงผมจะซื้อยังไงจะซื้อได้ไหมซื้อโดยการใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยจะทำได้หรือไม่ แต่ดูแล้วน่าจะทำไม่ได้นะถ้าเผื่อว่าตำรวจท่านลงความเห็นว่าอย่างนี้ นะครับก็ค่อนข้างที่จะสับสน ประเด็นที่4เนี่ยเป็นประเด็นที่เป็นแนวคิดของทางเจ้าหน้าที่ที่อยากจะควบคุมปืน blank gun อันนี้เป็นแนวคิดนะครับผมก็ลองคาดเดานะแต่ว่าไม่มั่นใจนะครับว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันจะตรงไหมมันจะถูกต้องหรือเปล่านะครับเป็นเพียงแต่การคาดเดาเท่านั้นนะเหตุผลที่เจ้าหน้าที่อยากจะควบคุมปืน blank gun เนี่ยหนึ่งอาจจะมาจากเรื่องของการนำปืน blank gun ที่มีอยู่ไปดัดแปลงให้ยิงกระสุนจริงได้ สามารถที่จะดัดแปลงได้นะครับอันนี้ทำได้จริงแล้วก็คดีความต่างๆนะครับเกิดขึ้นจาก blank gun ที่มีการดัดแปลงเนี่ยเกิดขึ้นเยอะ นะเหมือนกับคลิปก่อนหน้าที่ผมทำไปนะครับว่าใน100คดีเนี่ยจะมีอยู่70คดีนะครับที่ประกอบด้วยปืนเถื่อนซึ่งปืนเถื่อนนั้นอาจจะมีส่วนของปืน blank gun ที่เป็นการดัดแปลงเนี่ยรวมอยู่ด้วย นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทั้ง70คดีนะครับแต่ว่ามีปืน blank gun ที่ดัดแปลงเนี่ยปนอยู่ในนั้นด้วยนะอันนี้คือส่วนที่1อยากจะควบคุมตรงนี้หรือเปล่านะครับ2ก็คือในเรื่องของการจัดหา อันนี้มอง detail นะครับของคนที่นิยมใช้ปืน blank gun ในการแปลงก็คือเรื่องของราคาค่าตัวการจัดหาเนี่ยซื้อขายได้ง่ายมาก ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะครับคนที่บริสุทธิ์เนี่ยอันนี้ขอยกเอาไว้นะครับไม่เกี่ยวข้องผมพูดถึงมิจฉาชีพพูดถึงโจรขโมยโจรผู้ร้ายนะครับที่คิดไม่ดีนำปืน blank gun ไปดัดแปลงนะครับจะพูดถึงเคสตรงนี้เท่านั้นนะครับเป็นส่วนน้อยแต่ก็อยากจะเจาะลงไปที่คนกลุ่มนี้ นำปืน blank gun นะครับที่ถูกต้องทุกอย่าง นะใช้งานในการส่งกระสุนอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าไปดัดแปลงแล้วก็เอาไปขายต่อตรงจุดนี้แหละที่เป็นปัญหาสำคัญนะครับที่ผมคาดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอยากจะควบคุม นะไม่อยากให้ไอ้เจ้า blank gun เนี่ยตกอยู่ในมือของโจรขโมยผู้ร้ายที่มีการลักลอบดัดแปลง นะตรงนี้อยากจะควบคุมนะครับแต่ผมก็มองว่าอาจจะ คือมันยากในการควบคุมตรงนี้ เพราะว่าคนที่เล่นโดยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเขาก็มี นะแต่ว่าโจรผู้ร้ายก็มีคดีความที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยมันเป็น blank gun ที่มีการดัดแปลง ซึ่งก็ต้องมองให้ดีว่าต้นตอเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหน แล้วจะควบคุมเนี่ยตรงนั้นเนี่ยได้อย่างไร ตัวนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดานะแล้วการวิเคราะห์มองดูนะครับ2ปัจจัย นะ2ปัจจัยนะครับ ผมอาจจะกล่าวโดยสรุปได้ว่า ในการที่จะควบคุมปืน blank gun เนี่ยอาจจะมาจากการนำปืน blank gun ไปทำการดัดแปลง แล้วเกิดปัญหาขึ้นในสังคม เจ้าหน้าที่จึงอยากจะควบคุมในจุดนี้นะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ใน blank gun ที่เป็น blank gun จริงๆไอเนี่ยไม่น่าจะมีผลอะไร นะครับไม่น่าจะมีผลอะไร ก็อยากจะให้ลองคิดทบทวน เป็นการพูดคุยนะครับในประเด็นที่กำลังสร้างความสับสนนะผมก็สับสนนะครับยอมรับว่ามีความสับสนแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าอยากจะซื้อปืน blank gun เนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไร โทรไปถามที่อำเภออำเภอก็บอกว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่อาวุธปืนนะมันคือสิ่งเทียมอาวุธปืน แต่ทางเจ้าหน้าที่ท่านก็ตีความว่ามันคืออาวุธปืน นะมันก็มองได้หลายมุมนะครับ ผมก็เลยหยิบยกประเด็นนี้มาชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยลองมาวิเคราะห์ลองมาหาแนวทางนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะออกไปรูปแบบไหน นะหรือว่าเรื่องเนี่ยมันจะเงียบไป นะจริงๆนะครับพอมันมีข่าวขึ้นมาเนี่ยมันก็รู้สึกว่าน่าคิดนะต้องบอกว่าน่าคิดจริงๆนะถือว่าเป็นปลายเปิดละกันนะครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไรเนี่ยก็ลองพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ